วัยกลางคน คุณแม่ถึงจะป่วยก็ป่วยธรรมดาไม่ถึงขั้นต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล พออายุเข้าสู่วัยแก่วัยชราคุณแม่ก็มีอาการป่วยมีอาการเจ็บมีอาการปวดเกิดขึ้น กับคุณแม่ตามอายุเข้าสู่วัยชรา คุณพ่อจอมโพชัยผู้เป็นสามีและลูกๆหลาน พี่น้องดูแลคุณแม่ตลอดมา และในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมตรงกับวันที่ยี่สิบหก คุณแม่มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง คุณพ่อจอมโพชัยผู้เป็นสามีและญาติพี่น้องผู้อยู่ใกล้ชิด นำพาคุณแม่ไปทำการรักษาอาการปวดที่โรงพยาบาลศรีรัตนะ คุณหมอตรวจอาการป่วย ของคุณแม่คุณหมอให้นอนพักรักษา ตัวที่โรงพยาบาลศรีรัตนะระยะหนึ่งอาการไม่ดีขึ้น คุณหมอจึงส่งต่อไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดศรีสะเกษ คุณหมอทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง ด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย คุณหมอ ทำให้คุณแม่ นอนพัก รักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีสะเกษระยะหนึ่งแต่อาการป่วย ก็ไม่ดีขึ้น คุณหมอจึงวินิจฉัย แล้วอนุญาตให้ญาตินำคุณแม่ กลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน ผู้เป็นสามีลูกๆพี่น้องพี่น้องเพื่อนร่วมบ้าน เข้าเยี่ยมถามอาการและเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่เรื่อยมา อนิจจาสังขารมันไม่เที่ยง ได้เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไป มีแล้วหายไป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง คุณแม่เลื่อนโพชัย ก็ตกอยู่ในสภาวะธรรมเช่นนี้เหมือนกัน เสียงหัวเราะ เสียงบ่นเพ้อที่เคยคุยกับคุณพ่อจอมผู้เป็นสามี และลูกๆญาติพี่น้อง กลับกลายเป็นเสียงที่เบาลง และเป็นอาการพยักหน้าแทน บอกผู้เป็นสามี บอกลูกๆบอกญาติพี่น้องและหลานๆว่า คุณแม่ไม่ไหวแล้ว มันช่างเป็นสัจธรรมเสียยิ่งกระไร ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสไว้เป็นปัจฉิมโอวาทเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเสื่อมสลายไปในที่สุด ขอให้เธอทั้งหลายจงทำความไม่ประมาท และขอให้เธอทั้งหลาย จงให้ถึงพร้อมเถิด และแล้ว พระอาทิตย์ใกล้เที่ยงตรง ของวันที่หกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที คุณแม่เลื่อนโพชัย ก็จากคุณพ่อจอมโพชัย ผู้เป็นสามีที่คุณแม่เลื่อนโพชัยรัก และเคารพเสมอ แล้วก็จากลูกๆหลานๆที่คุณแม่รักและเอ็นดูตลอดมา แล้วก็จากพี่ชายพี่สาว พี่น้องเพื่อนร่วมบ้าน ที่คุณแม่ให้ความเคารพและนับถืออย่างไม่มีวันกลับ อย่างสงบสิริอายุได้เจ็ดสิบเจ็ดปี อนิจจาสังขารมันไม่เที่ยง เกิดเท่าไหร่ตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ ถึงแม้ว่ามีเงินทองกองพนอ มิอาจต่อติดปีกหลีกความตาย อนิจจาสังขารนั้นมันไม่เที่ยงหนอ มีเกิดก่อพังยับ บุบสลาย มีเกิดขึ้นตั้งอยู่คู่ ดับไป กายสลายสังขาร ดับ นั้นแท้จริง สี่คนหามตามตำนานท่านกล่าวย้ำ คือดินน้ำลมไฟในธาตุขันธ์ ประกอบเป็นตัวตนแตกต่างกัน ต่างเผ่าพันธุ์เพราะกรรมที่ทำมา สามคนแห่นั่นไซคือไตรลักษณ์ ใกล้ตัวนักแต่เหมือนใกล้ไม่ศึกษา อนิจจังทุกขังอนัตตา มิอาจพาหลุดพ้น วังวนมาร อีกหนึ่งคนนั่งแคร่นั้นแน่นัก จิต หลงลักว่าตัวเองน่าสงสาร เมื่อเกิดขึ้นก็คงอยู่ได้ไม่นาน ย่อมถึงการดับไปแต่ไร้มา ยามมอดม้วยชีวาต้องลาจาก มีเพื่อนยากสองคนตามไปหา บุญรักษาบาปชดใช้ ไปตามกัน อุกาสวันทวิพันเต กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม สามกรรมทั้งสามที่ข้าพเจ้าคุณแม่เลื่อนโพชัย ได้สลังพลั้งพลาดประมาทลืมหลง ตอนที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ทั้งที่มีเจตนาและไม่เจตนาก็ดี ขอให้สามี ลูกๆหลานๆพี่ๆญาติพี่น้องเพื่อนร่วมบ้าน ตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติ ทั้งหลายที่มาร่วมในพิธีและไม่ได้มาร่วมในพิธีทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าคุณแม่เลื่อนโพชัยด้วยเถิด ข้าพเจ้าคุณแม่เลื่อนโพชัย ขออโหสิกรรมยกโทษให้กับสามี ลูกๆหลานๆพี่ๆญาติพี่น้องเพื่อนร่วมบ้านตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมในพิธีและไม่ได้มาร่วมในพิธีทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เช่นเดียวกันด้วยเทอญ จึงขอตั้งจิตอธิษฐาน ดวงวิญญาณสถิตณหนไหน ล่องลอยสู่สวรรค์อันอำไพ ล่องลอยไปสู่คตินิรันดร์เทิง เงินทองนั้นส่งได้แค่โรงพยาบาล สามีลูกหลานญาติพี่น้องตลอดถึงท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมในพิธีส่งได้แค่เชิงตะกอน บุญกุศลเป็นทุนรอนส่งให้คุณแม่ เลื่อนโพชัยถึงพระนิพพาน โอกาสนี้เรียนเชิญนายโยธินมูลกกุลประธานพิธีนำพาญาติพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยืนให้ความเคารพแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายกับผู้วายชนสักหนึ่งนาทีเรียนเชิญครับ